สวัสดีครับ นี่สำหรับชาว Facebook นะครับ นี่ Ice Bucket Challenge ไม่มี มีแต่ถุงนะครับ น้ำแข็ง 2 ถุง เดี๋ยว มาจัดกัน น้ำแข็งหลอดตาแบงค์ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเฟซ ผมได้รับคำท้าจากนาโอโฮ BKK ร้านนาโอช็อป วันนี้ก็ท้ามา Ice Bucket Challenge เป็นตัวแถม 1 ใน 4 อันนี้ น้ำแข็ง Ice Bucket Challenge เรื่องทำบุญ พรุ่งนี้ผมจะไปทำบุญที่ เขาใหญ่ ส่วนคนที่จะท้าต่อไป เดี๋ยวล่าเสร็จก่อน เดี๋ยวว่ากัน เอาเลยนะครับ คนที่จะท้าต่อไปนะครับ คนที่ 1 คุณจตุพลกระบูลเบิร์ดเจสกายมูน เพื่อนๆในมหาศิลป์ คนที่ 2 อินฟิน SPG MDT คุณจตุพลจักรพันธ์ แล้วก็ คนที่ 3 ผมขอเป็นเพื่อนๆในวงการ ให้พี่เต้ยวรรณบุตร เรามาทำบุญกันครับ ขอบคุณครับ